สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของการ delist busd ของ Binance นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับผมว่าหลังจากที่ delist แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับผมก็อันดับหนึ่งของโลกอะเนาะต้องเท้าความก่อนงี้นะครับผมคือ busd เนี่ยมันเป็น stable coin ตัวหนึ่งนะครับผมก็เทียบเท่ากับ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ไดอะไรพวกนี้เป็นการเอา ยู เอส ดี เนี่ยมา back กันนะครับผมซึ่ง busd เนี่ยเขาใช้ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมใช้ หนึ่งต่อหนึ่งในการ back กัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเลิกใช้ busd กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านประกาศกัน ประกาศตรงนี้นะครับผมเขาก็บอกว่า Binance เนี่ยผู้ผู้ใช้ Binance เนี่ยจะสามารถ convert นะก็คือแลกเปลี่ยนระหว่าง busd กับ stable coin ตัวอื่นได้ จนกระทั่งใน กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับผม ซึ่งอันตรงนี้นะครับผมเขาก็ได้ชี้แจงไปนิดหน่อยนะครับผมไอ้ Paxos นะครับผมอ่านออกเสียงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไอ้บริษัทเนี้ยนะครับผมเขามีหน้าที่ในการมิ้นเหรียญ busd นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าเว็บของเขา ซึ่งเขาก็จะ มิ้นพวก มี เอ พี ไอ มีแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้เป็น Digital Asset นะก็คือหน้านี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาได้ประกาศว่า halt ตัวนี้ก็คือหยุดหยุดการมิ้นนะครับผมมิ้นก็คือการสร้างขึ้นมาใช่ไหมในเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า minting halt minting ก็คือหมายความว่าเขาหยุดสร้างเหรียญ busd ตัวใหม่ ก็หมายความว่าไม่มีการสร้างเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม คือประกาศตรงนี้นะผมมันจะมีผลกับการใช้งานของ busd ใน Binance เลย และอย่างไรก็ตาม busd เนี่ยจะยังคง back ไว้ด้วย ยู เอส ดี แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง อยู่แล้วนะครับผม แต่เพียงแค่ว่าเขาหยุดสร้าง busd เฉยๆ ด้วยตามกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเป็นกฎหมายภายนอกของเขานะครับผม แล้วทีเนี้ยเขา ประกาศให้สามารถ เปลี่ยนแปลงก็คือ convert เนี่ย busd เนี่ยให้เป็นรูปแบบอื่นได้ ก่อนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม และเขาก็จะไปใช้ เอฟ ดี ยู เอส ดี นะครับผม ซึ่งในระหว่างนี้นะครับผม เราเราก็จะสามารถแลก busd เป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี ได้โดยที่ไม่มีค่าเทรดนะครับผมไม่มีค่า fee เลย convert busd ไปเป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี ในแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ ซึ่งมีผลกระทบกับ spot และ margin เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ delist busd ใน Spot Margin Trading Pair ทุกอันนะครับผม แต่ว่าวันประกาศเนี่ยเขาจะประกาศมาอีกทีหนึ่ง ผู้ใช้งานยังคงใช้งานและก็ support Stable Coin ตัวอื่นได้นะครับผมใน Binance อ่า แล้วในวันที่ เจ็ด เดือน เก้า ปี สองพั พันยี่สิบสาม นะก็ เจ็ด เดือน เก้า ก็คือเดือนหน้าไอเดือนนี้แหละเออวันที่ เจ็ด นี้นะครับผม Binance เนี่ยจะ suspend ก็คือหยุดให้บริการนะครับผมให้ยืม busd แบบ cross margin นะก็คือจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเก้า นะครับผมเดือน สิบนะก็ cross margin แล้วก็ portfolio ทั้งหลายเนี่ยจะไม่สามารถโอนถ่ายอะไรเกี่ยวกับ busd ได้นะครับผมก็ไม่สามารถโอนถ่ายได้หรือโยกย้ายอะไรได้เรียบร้อยนะครับผมก็คือเป็นการจบ busd นะครับผมใน Spot Margin เนาะ ส่วนมีการถอนมีการฝากอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงใช้ Binance Peg busd อยู่นะครับผมบน บี เอ็น บี Chain Avalanche Polygon และ Tron และ โอ พี ด้วยเนาะตรงเคสเนี้ยในวันที่ เจ็ด เดือน เก้า ก็คือวันที่ เจ็ด นี้นะครับผมก็คือจะมีผลกระทบในวันที่ เจ็ด เนาะฝากถอนแบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับผมก็คือบน eth เนี่ย Ethereum Chain เนี่ยจะ support ต่อไปจนกระทั่งมีประกาศ แล้วก็การฝากนะครับผมการฝาก Binance Peg busd Token บน บี เอ็น บี Chain Avalanche Polygon Tron แล้วก็ โอ พี จะ support ต่อไปจนกระทั่งมีประกาศนั่นเอง ส่วนการ convert นะครับผมก็คือการแลกเปลี่ยนตรงนี้ เขาก็จะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเองได้นะครับผมโดยใช้ busd เนี่ยแลกเป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ใน Binance Convert นะก็คือหน้านี้เนาะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็คือหน้า Binance Convert นะครับผมก็ หนึ่งต่อหนึ่ง เอฟ บี ยู เอส ดี เนี่ยตรงนี้ แล้วใน future นะครับผม future เนี่ยเขาจะทำการ delist busd margin uh, perpetual contract ทั้งหมดเลยก็คือเขาจะ delist เนี่ยในช่วงที่ว่ามีการประกาศอีกทีหนึ่งเนาะส่วน user เนี่ยสามารถ convert นะครับผม busd balance เนี่ยก็คือเงินเนี่ยในในพอร์ต future เนี่ยสามารถโยกมาเป็นไอ้เจ้าตัวของ margin ตัวอื่นๆได้นะครับผมก็อย่าง เอฟ ดี ยู เอส ดี เงี้ยอ่าใน future เขาก็มี future asset convert แล้วเนี่ยครับผมมีมีฟังก์ชันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าทีนี้วิธีการ convert ของเขานะครับผมก็เพียงแค่ว่า อย่างแรกเลยเนี่ย ไปที่ convert เสร็จแล้วทีนี้เลือกอ่า coin M หรือ coin ยู เอส ดี ที อะไรพวกนี้นะครับผม เป็น future ต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถกด convert ได้อย่าง busd ใช่ป่ะก็เปลี่ยนเป็น coin M อะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างตามฟังก์ชันตรงนี้เขาก็จะมีอ่ะหนึ่งเขาจะสามารถ convert ได้อ่าอย่างเช่น etherium อะไรพวกนี้อ่าอะไรที่มันสามารถ convert ได้ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเปิด long ไว้เนี่ยก็จะสามารถเอ่อเปิด long เอ่อ ยู เอส ดี ที ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ตาม maximum ที่เราเนี่ยเคยมีไว้เนาะ อันนี้จะเป็น real time exchange ก็คือณเวลานั้นนะ แล้วก็คลิกไปรอ สิบ นาทีไอ้สอบ สิบ วินาทีใช่ไหมแล้วทีนี้การแลกเปลี่ยนแบบนี้นะผมก็น่าจะมีผลทำให้ future เนี่ยก็ยังคง position ไว้อยู่นะครับผมก็อาจจะเป็นประมาณนั้นนะเนาะเอออันนี้คือเหมือนฟังก์ชันยังไม่เปิดใช่ไหมเออแต่เขาจะให้เปิด ส่วน Earn เนี่ย Earn ตรงนี้นะครับผมเขาจะให้หยุดการ subscription ก็คือหยุดการฝากใช่ไหมในวันที่ สิบสาม เดือน สิบเนี่ยตอนตีสี่นู่นเนี่ยผมตีตีสี่ ยู เอส ที นี่อ่าบ้านเราเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะผม อันนี้ช่างมัน เอาเป็นว่าในวันที่ สิบสาม ก็safe safe หน่อยวันที่ สิบสองอะเนาะและ Auto Invest นะผมเขาจะหยุดให้บริการ busd ที่เป็น Subscription นะผมก็คือหมายความว่า Auto Invest ก็คือ สอง สอง ดอลสามดอลห้าดอลอะไรก็ว่าไปนะผมก็คือเขาจะยกเลิกในวันที่ สิบห้า เดือน เก้า และเปลี่ยนไปใช้ เอฟ ดี ยู เอส ดี แทนนั่นเอง และตรงนี้นะครับผม Liquid Liquid Swap เขาก็จะเอา busd ออกไป Dual Investment นะผมก็เขาจะ support จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือสิ้นปีนี้นั่นเองนะผม สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ก็คือสิ้นปีนี้ แล้ว Flexible DeFi Staking เขาก็จะปิดทั้งหมดนะผมที่เป็น busd นะแล้วก็คืน busd ทั้งหมดให้กับผู้ใช้งานนะครับผมเป็น Spot Wallet และจะสามารถใช้งานได้ถึงวันที่ สิบสี่ เดือน เก้า นั่นเองนะส่วนการยืมนะครับผมเขาก็หยุดให้การยืมอะเนาะแต่สำหรับคนที่ยืมไปแล้วนะครับผมก็ไม่มี Impact อะไรในเวลานี้นะไม่มีผลกระทบอะไร ส่วนในวันที่ หก เดือน เก้า นี้ครับผม busd จะ delist ใน collateral asset นะครับผมเป็นการยืมเหมือนกันแหละ เออ ตรงนี้เขาก็จะไม่มีผลอะไรในเวลานี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีนั่นเอง แล้วก็ในวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง busd เนี่ยจะทำการ delist ใน วี ไอ พี ด้วย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการประกาศอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะ ส่วน gift card เนี่ย gift card ที่เกี่ยวกับ busd จะถูกถอดออกในวันที่ สามสิบ นี้ และ gift card ที่สร้างก่อนในวันที่ สามสิบ เดือน เก้า นี้นะครับผม ก็จะสามารถ redeem ได้อยู่ก็คือยังใช้งานได้อยู่นะครับผมได้ออกมาเป็น busd แล้วเราสามารถ convert ไปเป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี ได้เนาะ ส่วน Binance Pay ก็จะไม่สามารถจ่ายด้วย busd ได้ในวันที่ สามสิบ นี้อ่ะทั้งหมดนี้ก็ เอาเป็นว่าจบแล้วนะครับผมสำหรับ busd เนาะแล้วถามว่า เอฟ ดี ยู เอส ดี คืออะไรนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม เอฟ ดี ยู เอส ดี คืออะไรนะครับผม เขาบอกว่า เอฟ ดี ยู เอส ดี เนี่ยเป็น stablecoin ตัวหนึ่งที่สร้างโดย First Digital อ่า First Digital คือชื่อบริษัทใช่ไหม บริษัทเนี่ยอยู่ที่ฮ่องกง โดยการใช้งาน peg นะครับผมดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นั่นเอง ก็คือไม่ใช้อย่างอื่นเลยนอกจากเอ่อ ยู เอส ดี อย่างเดียวใช่ไหมแล้ว ยู เอส ดี เอฟ ดี ยู เอส ดี เนี่ย ใช้เพื่ออะไร อันนี้เขาเพื่อสำหรับในการ financial transaction ที่มีความเร็วแล้วก็มี low cost ค่า transaction เนี่ยจะถูกลงแล้วก็มีความเร็วที่สูงมากนี่เขาก็พูดมาประมาณนี้เนาะ แล้วบล็อกเชนที่ support เหรอ ตอนนี้ก็คือมี etherium แล้วก็ บี เอ็น บี Chain นั่นเองเนี่ยผม ส่วนถ้าจะซื้อ เอฟ ดี ยู เอส ดี ได้ที่ไหนก็ซื้อได้ที่ Binance แหละ ใช่ไหมอืม currency ก็ประมาณนี้เนาะเออวิธีการแลกก็นี่ใช่ไหม <laughs> อันนี้คือหน้าหน้าตาเว็บนะครับผมก็จะมีพุ่งขึ้นบ้างอะไรบ้างเนาะเออก็รอดูจังหวะดีๆแล้วกัน เพราะว่ามันบางทีมันก็มีการหลุดหลุดมานิดหน่อยเนาะก็หาจังหวะในการเข้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่แลกแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ อยากแลกหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยแต่ว่าไอ้พวกที่แบบเออ <laughs> หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้าอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้มันเขาเรียกปั่นราคาแล้วเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่เอ่อกังวลว่า busd เนี่ยมันจะ delist แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างก็เรื่องอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือเขารองรับในการที่ในการแลกซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม